สวัสดีครับ วันนี้ครับโดนมารีวิววันนี้กลับมารีวิวของว่างนะครับ ของว่างแก้หิวสำหรับคนที่หิวบ่อยยิ่งอากาศหนาวๆแบบนี้นะครับ ก็มันน้ำย่อยรู้สึกมันออกเร็วนะ แล้วก็ เราจะไปกินข้าวทุกมื้อที่แบบเวลาเราหิวก็แคลอรี่นี่เท่าไหร่นะครับ ปกติคนเราก็ กินอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 2,000 แคลอรี่นะครับ และยิ่งที่คนที่วัยสูงขึ้นการเผาผลาญก็น้อยลงก็ อาจจะตกเหลืออยู่แค่สักประมาณเผาผลาญได้แค่วันละ 1,700 แคล เราก็ต้องหาอาหารที่ กินแล้วแคลอรี่ไม่สูงนะครับ วันนี้ก็ลองท้องด้วยนะครับ มีผู้สนับสนุนมาเอามาให้ชิมนะครับ เป็นถั่วมิกซ์ครับ xs นะครับ แล้วก็มีผลไม้อบแห้งอยู่ในซองด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับก็ ให้สารอาหารนะครับ วิตามิน E สูงครับ แล้วก็เป็นแหล่งของโปรตีนนะครับ โปรตีนแล้วก็ มีใยอาหารด้วยนะครับ แล้วก็มี ไขมันนิดหน่อยครับ แต่คอเลสเตอรอลศูนย์นะครับ ตัวนี้นะครับ พลังงานแค่ 180 แคลอรี่นะครับ ตัวนี้ ไว้ยามที่เราหิวแบบฉุกเฉินก็กินแบบมีประโยชน์นะครับ แล้วก็มาดูนะครับว่าเขามีถั่วอะไรบ้าง อันนี้เป็นแพ็คกล่องนะครับ กล่องนี้ก็มีรู้สึก 7 ซองนะครับ 7 ซอง อันนี้ซองหนึ่งก็ขนาดนี้นะครับ ก็ วันนี้มีคนเอามาให้ชิมนะครับ <coughs> ก็ข้างในก็จะเป็นถั่วแอลมอนด์ถั่วม่วงหิมพานต์แมคคาเดเมีย แคนเบอรี่อบแห้ง แล้วก็ลูกเกดนะครับ ก็ น่ากินทีเดียว เวลาหิวๆหน้ามืดอย่างเงี้ยครับ <laughs> ก็ กินแบบมีประโยชน์หน้ามืดแล้วไม่อ้วนนะครับ <laughs> ก็มีประโยชน์ด้วย อ่ะนี่นะครับ ก็เดี๋ยวลองแกะดูกันเลยครับ มา ว้าบ มา ครับ ถั่วม่วงหิมพานต์ ครับอัลมอนด์ อัลมอนด์ครับ ก็ลูกเกดครับ ก็ อะไรนะครับแมคคาเดเมียนี่ครับนี่ แมคคาเดเมีย แล้วผลไม้อบแห้งครับ ก็จะเป็นนี่ครับ ครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็กินเพลินดีก็ มีผลไม้อบแห้งด้วยมันก็จะ มีแบบรสหวานเข้ามาตัดนิดนึงกับความมันของถั่ว ปริมาณผมว่ามันก็ น่าจะพอ ก็ อิ่มได้ชั่วครู่หนึ่งนะครับ แต่ว่าคือจริงๆมันก็อิ่มแล้วครับสารอาหารผมว่าก็ เพียงพอนะครับ บางทีถ้าเราหิวยาม ค่ำคืนแล้วไม่อยากกินอะไรที่มันเลยเถิดมากก็ <coughs> ตัวนี้ก็ กินแล้วไม่คิดมากครับ ก็เป็นทางเลือกนะครับพอดีมีคนเอามาให้ชิมก็ต้องขอบคุณมากด้วยนะครับได้สุขภาพด้วยแล้วก็ ถ้าเรากิน อย่างโปรตีนเนี่ยครับถ้าเรากินถึงเนี่ยครับโปรตีนมันก็ไปช่วยย่อยสลายตัวไขมันด้วยนะครับตัวนี้ก็ แล้วก็ วิตามินอ e สูงเนี่ยวิตามินอ e ก็เป็นเรื่องของ ผิวพรรณเนาะ ครับเพลินเลยทีเดียว เยี่ยมเลยครับยังไงก็ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับ ลอง ใครสนใจก็ลอง หาซื้อมารับประทานกันได้นะครับ กล่องนี้น่าราคากล่อง345 บาท ครับ <coughs> เยี่ยมเลยทีเดียวครับมีอะไรดีๆบอกกันนะครับขอบคุณครับจะมารีวิวเจอกันคราวหน้าครับ